สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงลูกปืนข้อเหวี่ยง ลูกปืนข้อเหวี่ยงที่จะมาเป็นตัวอย่างก็คือลูกปืนข้อเหวี่ยงของ Stin เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ อันนี้เป็นของแท้นะครับ แต่ว่าหมดสภาพการใช้งานแล้ว สังเกตว่าลูกปืนข้อเหวี่ยงทั้งสองเนี่ย หน้ามันไม่เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมครับ สองอันนี้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ หน้ามันไม่เหมือนกัน เป็นแบบนี้นะครับ ขนาดเท่าไร เดี๋ยวต้องมีคนถามผมแน่ๆเลย ผมวัดก่อน วัดในได้สิบห้ามิลนะครับ วัดนอกได้สามสิบสองมิล ก็เท่ากับเบอร์ เดี๋ยวเท่าไหร่สามสิบสองป่ะ อ่าใช่ สามสิบสอง สิบห้า ก็เป็นเบอร์หกศูนย์ศูนย์สอง นะลูกปืนข้อเหวี่ยง เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ สตินตัวเล็กรอบจี๊ดจ๊าดนะครับ ของ อ่าเจ้าเลื่อยยนต์ก็จะเป็นเบอร์หกศูนย์ศูนย์สอง นะ ตัวนี้เห็นไหมเขย่าก็จะดังกุ๊ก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 หมุนก็จะดังซ่าซ่าซ่า แล้วก็มันบิดได้นะครับ มันเสื่อมจากอายุการใช้งานนะครับ สงสัยกันไหมว่าทำไมถึงมีหน้าของลูกปืนเนี่ยไม่เหมือนกัน ด้านนี้เห็นเม็ดลูกปืนเลยนะครับ ส่วนด้านนี้มองไม่เห็นเม็ดลูกปืนเลย แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าจะเอาฝั่งไหนหันเข้าไปในในเครื่องหรือว่าในข้อเหวี่ยง ฝั่งไหนหันออกไปที่แคร้งหรือด้านนอกนะครับ เรามา เรามาวิเคราะห์ตามกันดีกว่า วิเคราะห์ตามกันดีกว่า ออกตัวนิดนึงครับ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ สำหรับลูกปืนถือเป็นชิ้นส่วน standard ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน standard ก็หมายถึงว่าเป็นอะไหล่นะครับ ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก นั่นหมายถึงว่าลูกปืนเบอร์หกศูนย์ศูนย์สอง ซื้อที่ไหน ถ้าเป็นลูกปืนที่เป็นลูกปืนคุณภาพนะครับ เบอร์นะครับ ขนาดรูกับขนาดรูในกับวงนอก และก็ความหนาเนี่ยจะเท่ากันทั่วโลก อันนี้เรียกว่าชิ้นส่วน standard นะครับ อ่ะ กลับมาถึงจุดที่เราจะคุยกันบ้างนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เห็นไหม ด้านนี้ก็คือจะมองไม่เห็นลูกปืนเลย มองไม่เห็นเม็ดลูกปืนเลย จะเห็นแถบดำๆนะครับ ปิดอยู่ หมุนมาฝั่งนี้จะมองเห็นเม็ดลูกปืนเลย เห็นไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ปิดสนิทนะครับ ฝั่งนี้ผมมองไปเนี่ยทะลุไปเห็นด้านนู้น แต่ว่าช่องว่าง ช่องว่างระหว่างด้านบนกับด้านล่างเนี่ย ช่องว่างมันเล็กนะครับ มันเล็ก ผมจะเอาให้ดูนะ เห็นไหม มันจะมีแสงลอดผ่านนะครับ ก็คือมัน มันไม่ได้ปิดสนิทนะ ส่วนฝั่งนี้ จะเปิดได้เห็นเม็ดลูกปืนเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ลักษณะการดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งเอาจริงผม ผมไม่รู้นะครับว่าลูกปืนตัวนี้ถ้าเป็นลูกปืนเบอร์ทั่วๆไปเนี่ย หมายถึงว่าที่มีด้านหน้ากับด้านหลังไม่เหมือนกันเนี่ย เบอร์ numbering หรือว่าโค้ดที่เรียกของมันเนี่ยเรียกโค้ดอะไร แต่ผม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 ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน และไม่รู้ว่ามีขายหรือจริงๆน่าจะมีขายนะอ่า ด้านไหนอยู่ด้านนอก ด้านไหนอยู่ด้านในอ่ะมาตามกันไปทีละหน่อยๆนะครับ เพื่อจะ เพื่อจะมาวิเคราะห์ตามๆกัน ส่วนจะเชื่อไม่เชื่อนั้นก็ใช้วิจารณญาณดูนะครับ ก็ด้านนี้ ด้านนี้จะเห็นเม็ดลูกปืน ด้านที่เห็นเม็ดลูกปืนเนี่ยแสดงว่ามันมีพื้นที่ที่จะรับสารหล่อลื่น หรือว่าจะรับสิ่งที่จะไปชำระชะล้างของมัน หรือว่าเชื้อเพลิง อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ด้านเนี้ยมีสิทธิ์แล้วก็มีพื้นที่ที่จะรับได้มากกว่าด้านนี้ นะครับ มาถึงตัวนี้ถึงบางอ้อหรือยังครับ แสดงว่าลูกปืนข้อเหวี่ยง ที่มันมีด้านหน้าและด้านหลัง ไม่เหมือนกัน ด้านที่ เรามองเห็น เม็ดลูกปืน หรือว่ามองเห็นพื้นที่การรับสารหล่อลื่นหรือว่าเชื้อเพลิงเนี่ย ได้มากกว่าด้านนั้นจะต้องอยู่ด้านในแคร้งเสมอ ส่วนด้านนี้ นะครับจริงอยู่มันไม่ได้ปิดสนิทหรอก แต่ว่าพื้นที่ พื้นที่ที่จะรับสารหล่อลื่นเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งต่างจากด้านนี้ ด้านนี้รับที่เม็ดลูกปืนโดยตรงเลย เวลามันหมุน เวลามันหมุนเม็ดลูกปืนนะครับ ที่มันหมุนอยู่เนี่ย มันก็จะหมุนควงตัวเองไปด้วย แล้วก็เมื่อมีน้ำมันหล่อลื่น ในที่นี้ก็คือเรายกตัวอย่างที่สติน เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ ดังนั้นสารหล่อลื่นที่มันได้เนี่ยมันได้มาจาก น้ำมัน สองทีที่ผสมไปในน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ผสมแล้วก็เทไปในถังเลยนะครับ ดังนั้นเวลาลูกสูบมันเดินทางลงปุ๊บ นะครับ เดินทางลงปุ๊บเนี่ยมันจะมีแรงกระแทกนะกระแทกไปที่แคร้งนะครับ แรงกระแทกเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมาดัน หรือพ่นใส่กับ ไอตัวตลับลูกปืนตัวเนี้ยนะครับ เมื่อพ่นใส่ปั๊บ เม็ดลูกปืนทุกเม็ดเลยที่มันหมุนอยู่เนี้ย มันก็ได้รับสารหล่อลื่นที่ผสมอยู่ในน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ ถามว่าแล้วถ้าเอาด้านนี้มาใส่ล่ะ มันได้รับไหม เนื่องจากเวลาลูกสูบวิ่งลงปุ๊บเนี่ยมันมีแรงกระแทกปึกหนึ่งแน่นอนมันก็ต้องมีวิ่งปุ๊บเข้าไปเหมือนกัน แต่เมื่อวิ่งถ้าวิ่งใส่ด้านเนี้ย เม็ดลูกปืนจะจะมีพื้นที่ในการรับสารหล่อลื่นเนี่ยได้น้อยกว่า หรืออาจจะไม่เพียงพอกรณีที่เราใช้งานติดอ่าไม่ติดใช้งานต่อเนื่องและก็ยาวนานนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าส่งถ้าเราใช้งานยาวนานเนี่ย แล้วสารหล่อลื่นเข้าไปหล่อลื่นให้ พวกเม็ดลูกปืนตัวนี้ไม่พอจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนเกิดความร้อนสะสมมาก นะครับ เกิดความร้อนสะสมมาก เกิดการเสียดสีกันรุนแรงมากกว่าที่จะมีสารหล่อลื่นเข้าไปเคลือบเม็ดลูกปืนกับ เบ้านอกแล้วก็เบ้าในนะครับ ดังนั้นการใส่ ใส่ ลูกปืนพวกนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะเครื่องเลื่อยยนต์นะครับ ลูกปืนที่อยู่ในห้องเครื่องทั้งหลายแหล่เนี่ยทั้งหลายแหล่เลย ไม่ว่าจะเป็นแช่อยู่ในน้ำมันก็ตามอย่างกรณีอาจจะเป็นห้องเกียร์นะครับห้องเกียร์เช่นห้องเกียร์มอเตอร์ไซค์ห้องเกียร์หมายถึงว่าข้างในที่มันมีเฟืองนะเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็น บางตำแหน่งของยานยนต์ หรือบางตำแหน่งของพวกเครื่องอะไรแล้วแต่ที่มันมีลูกปืนแล้วบังเอิญว่าเขาใส่ลูกปืนที่มีสองหน้าไม่เหมือนกันเนี่ยให้เราคำนึงเลยว่าหน้าที่มันมี เม็ดลูกปืนโชว์ให้เราเห็นเนี่ยหน้านี้จะไปต้องจะต้องเป็นหน้าที่ รับสารหล่อลื่นโดยตรงนะครับ ส่วนหน้านี้เอาไว้ด้านนอกนะครับ ก็ ก็เอามาฝากกันนะครับ กรณีที่บางคนอาจจะซ่อมเครื่อง เครื่องมือเครื่องใช้ของเรานะ แล้วก็เจอลูกปืนประเภทนี้นะครับ ก็ ให้พิจารณาว่าการเดินทางของสารหล่อลื่นเนี่ยมันมาทางไหน ถ้ามันมาทางนั้นก็เอาหน้าลูกปืนเนี่ยเข้าไปไว้ทางนั้น ถ้าเป็นเครื่องสองจังหวะก็คือเอาไว้ด้านในนะครับ เพราะว่าสารหล่อลื่นเนี่ยมันลงก้นแข้งปั๊บเนี่ยมันก็จะต้องกระจายมาที่ลูกปืนดังนั้นมันต้องกระจายจากก้นแข้งแล้วก็ออกไปด้านนอก ดังนั้น ไอ้ที่มันมีเม็ดลูกปืนเนี่ยควรจะอยู่ด้านในนะครับ ไอ้ที่มันไม่มีเม็ดลูกปืนให้เห็นเนี่ยก็จะอยู่ติดกับผนังของแคร้งเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ในระหว่างที่เรายังไม่สามารถซ่อมเครื่องได้เนื่องจากเรายังพักฟื้นข้อมืออยู่นะครับ ก็นำมาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พยายามจะหาอะไรที่พอจะเป็นประโยชน์มาเผื่อแผ่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามเรานะครับ ก็ ลองไปพิจารณาดูครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่ลูกชายหมอใจว่าหรือเปล่า ลูกปืน สองหน้าไม่เหมือนกัน หน้าที่เห็นเม็ดจะต้องรับสารหล่อลื่นเสมอครับ ขอบคุณที่ตามชมครับ ลูกชายหมอใจครับ สวัสดีครับ